บุคคลท่ามือเปล่า ท่าขวาหัน ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ใช้เปลี่ยนทิศทางจากด้านหน้าไปทางขวา คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอกขวา อัน การปฏิบัติ จังหวะที่หนึ่ง เมื่อได้ยินคำบอก ขวาหันจังหวะอึ้งให้ผู้ปฏิบัติ เปิดปลายเท้าขวา ยกส้นเท้าซ้ายขึ้นเล็กน้อย ใช้ส้นเท้าขวาเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางขวาด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้ เก้าสิบ องศา เมื่อหันแล้วน้ำหนักตัวจะอยู่บนเท้าขวา ในขณะที่หมุนตัว ลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง จังหวะสอง เมื่อได้ยินคำบอก ขวาหันจังหวะ ลง ให้ผู้ปฏิบัตินำส้นเท้าซ้ายมาชิดส้นเท้าขวา ในลักษณะการอัดส้นเท้า พร้อมกลับมาอยู่ในท่าตรงอย่างรวดเร็วและแข็งแรง จากนั้นให้ปฏิบัติในท่ายกอก
ขวาหันจังหวะตั้ง จังหวะตั้ง ขวาอัน